ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซีนอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับศูนย์นะครับ ซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วนี้ครับเราอยู่ในบทที่ ยี่สิบสอง นะครับ ชื่อเรื่องว่าวงกลม โดยเนื้อหาในบทนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับทฤษฎีบทต่างๆนะครับ เกี่ยวกับมุมในวงกลมกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ รบกวนทุกคนเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย และถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในบทที่ ยี่สิบสอง นะครับทุกคนครับ ชื่อเรื่องว่าวงกลมนะครับ โดยเนื้อหาในบทนี้ครับจะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีบทต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเส้นต่างๆ เกี่ยวกับมุมต่างๆ ในวงกลมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยนะครับ ว่าหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ สำหรับบทที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ จะแบ่งเนื้อหาเนี่ยออกเป็นทั้งหมดด้วยกัน สาม หัวข้อครับ หัวข้อแรกครับมีชื่อเรื่องว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ และก็มุมในส่วนโค้งของวงกลม เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักครับว่าคำว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับคืออะไรนะครับ และก็มุมในส่วนโค้งของวงกลมเนี่ยอันนี้ก็คืออะไรด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน จากนั้นครับถ้าเกิดทุกคนนะครับเรียนในหัวข้อแรกมาแล้วเนี่ยหัวข้อถัดไปครับชื่อเรื่องว่าขอดนะครับของวงกลม เราจะมาทำความรู้จักกันครับว่าขอดของวงกลมเนี่ยครับมันมีสมบัตินะครับมีอะไรยังไงบ้าง และสุดท้ายเลยครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเส้นสัมผัสของวงกลมนะครับ ว่าเราเนี่ยมีเรื่องน่ารู้อะไรเกี่ยวกับเส้นสัมผัสของวงกลมกันบ้าง ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ชื่อเรื่องว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง และมุมในส่วนโค้งของวงกลมนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงมุมต่างๆนะครับ ก่อนอื่นซุนขอพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของวงกลมกันก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตรงส่วนไหนที่เรานะครับอาจจะไม่รู้แน่ชัดนะครับ ว่าเราเนี่ยเคยเรียนมาแล้ว หรืออาจจะลืมไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทบทวนไปพร้อมกันนะครับ ก่อนเลยนะครับ ส่วนประกอบของวงกลมนะครับ จะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนสำคัญสำคัญนะครับ ส่วนแรกครับคือจุดศูนย์กลางนะครับ แน่นอนครับ จุดนี้สำคัญมาก เป็นจุดที่อยู่ตรงกลางที่สุดนะครับของวงกลม จากนั้นครับจะมีเส้นหนึ่งเส้นนะครับ ที่จะลากจากวงกลมฝั่งหนึ่งมายังวงกลมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยที่เส้นนี้ครับจะต้องผ่านจุดศูนย์กลางวงกลมด้วย เราจะเรียกเส้นนี้ครับว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอ่าไม่ใช่เส้นผ่านะครับ เส้นผ่านนะครับผ่านศูนย์กลาง จากนั้นครับมีอีกหนึ่งเส้นนะครับ จะลากนะครับเชื่อมระหว่างจุดศูนย์กลางวงกลมนะครับ กับขอบของวงกลมนะครับ แบบนี้ ซึ่งตรงส่วนนี้ครับเราจะเรียกว่าเป็นรัศมีนะครับ ตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็น่าพอสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของเรานะครับ ถ้าเราไปแบ่งมาครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็นรัศมีถูกต้องไหมครับ หรือก็คือว่าจากจุดศูนย์กลางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลากมาฝั่งหนึ่งเราเรียกแบบนี้ว่ารัศมี แต่ก็ว่าเราลากครับไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ เราจะเรียกว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองแบบนี้นะครับ และสุดท้ายเลยครับก็คือเส้นรอบวงนะครับของวงกลมนะครับก็จะเป็นเส้นที่กำหนดขอบเขตนะครับว่าวงกลมของเราเนี่ยครับอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือเรื่องราวส่วนประกอบหลักๆของวงกลมนะครับ ถัดมาครับตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อย่อยนะครับชื่อเรื่องว่าความหมายของส่วนโค้งและมุมต่างๆของวงกลม โดยสำหรับหน้านี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคำว่าครึ่งวงกลมนะครับเขามีเกณฑ์การแบ่งว่ายังไงนะครับก่อนเลยครับคำว่าครึ่งวงกลมตรงนี้ของเรานะครับเราบอกว่าความหมายนะครับก็คือเป็นส่วนโค้งนะครับแต่ละส่วน ซึ่งเกิดจากการที่เราเนี่ยครับไปแบ่งเส้นรอบวงนะครับออกเป็นสองส่วนที่เท่ากันนะครับหมายความว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีวงกลมหนึ่งวงนะครับแบบนี้นะครับแล้วนะครับเราไปแบ่งนะครับเส้นรอบวงนะครับออกเป็นสองส่วนที่เท่ากันแบบนี้เห็นไหมครับก็คือส่วนสีเหลืองใช่ไหมครับกับส่วนสีเขียวนะครับแบบนี้ครับเราจะเรียกแต่ละส่วนนะครับว่าเป็นครึ่งวงกลม แบบนี้ครับเราก็จะเป็นครึ่งวงกลมสีเหลืองนะครับอันนี้ก็เป็นครึ่งวงกลมสีเขียวอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราครับไปทำการแบ่งเส้นรอบวงเหมือนกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับเราไม่ได้แบ่งเส้นรอบวงทั้งสองเนี่ยให้ยาวเท่ากันแล้วเราจะแบ่งได้นะครับแบ่งได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับเราจะไม่ได้เรียกว่าเป็นครึ่งวงกลมแล้วนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ครับส่วนโค้งทั้งสองนะครับยาวไม่เท่ากันนะครับเน้นไว้ชัดๆนะครับตอนนี้ยาวไม่เท่ากันแล้ว เราครับจะมีการเรียกนะครับชื่อส่วนโค้งที่มีความยาวมากกว่าครับว่าเป็นส่วนโค้งใหญ่ นะครับแบบนี้นะจากนั้นครับส่วนโค้งอีกอันหนึ่งครับที่สั้นกว่านะครับเราจะเรียกว่าเป็นส่วนโค้งน้อย เช่นตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามีวงกลมนะครับหนึ่งวงนะหน้าตาแบบนี้นะครับตอนนี้ครับเราแบ่งส่วนโค้งนะครับออกเป็นสองส่วน เหมือนเดิมเลยครับก็จะมีส่วนที่เราเห็นนะครับว่ามันเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับตรงนี้เนาะ กับส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าตอนนะครับส่วนสีเขียวนะครับมีความยาวมากกว่าส่วนสีเหลือง ดังนั้นครับเราจะเรียกนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยว่าเป็นส่วนโค้งใหญ่นะครับอ่ะเราก็จะเรียกเป็นส่วนโค้งใหญ่นะครับ เอ ซี บี เอ ซี บี นะครับก็คือการบอกนะครับจุดเริ่มต้นคือจุด A ใช่ไหมครับลากมาผ่านจุด C นะครับแล้วก็จบที่จุด B แบบนี้นั่นเอง จากนั้นครับถ้าเกิดเป็นส่วนโค้งน้อยนะครับเราจะเรียกนะครับว่าเป็นส่วนโค้ง เอ บี นะครับอ่าแบบนี้ให้สังเกตความแตกต่างนะครับส่วนโค้งใหญ่นะครับเราจะต้องพูดอีกจุดหนึ่งที่เขาจะผ่านด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นส่วนโค้งน้อยนะครับเราพูดแค่จุดเริ่มนะครับไปถึงจุดจบแค่นี้ก็พอจะไม่มีจุดที่อยู่ระหว่างสองจุดนี้โอเคนะครับ ทีนี้ครับจะมีข้อควรรู้เล็กน้อยนะครับก็คือว่าโดยทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าเรากล่าวถึงคำว่าส่วนโค้ง เอ บี นะครับมันจะหมายถึงส่วนโค้งน้อยเท่านั้น นะครับถ้าเกิดว่าเราจะพูดว่าเป็นส่วนโค้งใหญ่นะครับเราจะต้องว่าเป็นอะไรครับเราต้องพูดเป็นส่วนโค้ง เอ ซี บี ทำนองนี้หรือไม่เราก็จะบอกว่าโอเคครับตอนนี้มันเป็นส่วนโค้งใหญ่นะครับเป็นส่วนโค้งใหญ่ เอ ซี บี แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราครับไม่พูดคำว่าส่วนโค้งใหญ่หรือส่วนโค้งน้อยนะครับ ก็ให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือส่วนโค้งน้อยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ งั้นแบบนี้ครับเราก็จะมีสัญลักษณ์แทนคำเนาะคำว่าส่วนโค้งน้อยบางทีพูดบ่อยๆมันก็ยาวไปหน่อยนะครับ เราก็จะบอกว่าเราเขียนแทนนะครับด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ ก็คือเขียนเป็น เอ บี นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของส่วนโค้งเนี่ยอยู่ด้านบน แบบนี้ครับเราก็จะอ่านนะครับว่าเป็นส่วนโค้งน้อย เอ บี แบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นครับแน่นอนครับว่าเวลาที่เราพูดถึงส่วนโค้งนะครับ เรามีการพูดถึงความยาวของเขาด้วย ดังนั้นครับเราก็ต้องบอกครับว่า ถ้าเราจะกล่าวถึงความยาวส่วนโค้ง เอ บี นะครับ สัญลักษณ์ที่เราสามารถแทนได้ครับ จะแทนเป็น M นะครับ แล้วก็มีวงเล็บเนาะ จากนั้นครับเราก็เอาส่วนโค้ง เอ บี เนี่ยใส่เข้าไป ตรงนี้ก็จะอ่านว่าเป็นความยาวของส่วนโค้ง เอ บี แบบนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาคำที่สองนะครับทุกคนครับคือคำว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับคำนี้อ่ะเดี๋ยวเราได้มาดูกันแล้วครับว่ามุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยคืออะไรนะครับก่อนอื่นเลยครับเราบอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับคือมุมที่มีจุดยอดของมุมนะครับไปอยู่ที่ศูนย์กลางของวงกลมพอดี จากนั้นครับแขนทั้งสองของมุมนะครับมาตัดกับวงกลม ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าตอนนะครับเราเห็นวงกลมตรงนี้นะครับอ่าโอเคจุดศูนย์กลางของเขานะครับคือจุด O โอเคนะครับจากนั้นครับเราก็บอกว่างั้นตอนนี้ครับจุดยอดมุมอยู่ที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมครับอ่าจุดยอดมุมอยู่ที่ศูนย์กลางนะครับเพราะฉะนั้นจุดยอดมุมก็คือจุด O พอดี จากนั้นครับแขนทั้งสองของมุมนะครับค่อยลากออกมาตัดวงกลมก็จะกลายเป็นแบบนี้โอเคนะครับได้ไหมครับก็จะกลายเป็นรังสี โอ เอ กับรังสี โอ บี เนี่ยคือแขนของมุมนั่นเองนะครับเราจะบอกนะครับว่าจากรูปนะครับเราเนี่ยจะเรียกนะครับมุม เอ โอ บี ครับตัวนี้นะครับรองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี โอเคไหมครับอ่ะมุม เอ โอ บี คือมุมตรงส่วนนี้ได้ไหมครับอาสุเน้นไว้ให้นะครับอันนี้ชื่อมุม เอ โอ บี นะครับมุม เอ โอ บี เนี่ยครับเราจะเรียกว่าเป็นมุมนะครับที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี ก็คือส่วนโค้งนี้นั่นเองอ่ะเป็นส่วนโค้งน้อยถูกต้องไหมครับนะจากนั้นครับมุมกลับนะครับ เอ โอ บี นะครับแบบนี้อ่ะมุมกลับ เอ โอ บี เนี่ยก็คือมุมบริเวณตรงนี้ถูกต้องไหมครับนะก็จะรองรับนะครับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี บี นั่นเองอันนี้ก็คือส่วนโค้งใหญ่โอเคนะครับจากนั้นครับตรงนี้นี่มีข้อควรรู้เพิ่มเติมนะครับเราบอกว่าบริเวณแรงเงานะครับตรงสีเขียวๆตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะอันนี้เราเรียกเป็นบริเวณแรงเงาบริเวณแรงเงาเนี่ยครับเขาอะล้อมรอบนะครับล้อมรอบนะครับไว้ด้วยรัศมีเนี่ยสองเส้นอ่ะถูกต้องไหมครับนะรัศมีสองเส้นก็คือรัศมี โอ บี กับรัศมี โอ เอ นะครับและส่วนโค้งนะครับของวงกลมที่รองรับนะครับมุม เอ โอ บี อ่าในนี้ก็คือส่วนโค้งอะไรครับส่วนโค้งน้อย เอ บี ถูกต้องไหมครับนะบริเวณแรงเงาสีเขียวตัวนี้ครับเราจะเรียกนะครับว่าเป็น sector นะครับ sector เอ โอ บี นั่นเองว่าง่ายๆครับมันคล้ายๆกับคำว่าพื้นที่นะครับมันคือคำว่าบริเวณโอเคไหม sector แปลว่าบริเวณนะครับเราก็จะได้คำว่าบริเวณตรงนี้นะครับที่เราแรงเงาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น sector เอ โอ บี แบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นคำที่สามนะครับ ชื่อว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมนะครับ อันนี้เนี่ยจะแตกต่างมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ อ่าไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ เราจะบอกว่าจุดยอดของมุมใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงกลมพอดี แต่คำว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ก็คือมุมที่มีจุดยอดมุมนะครับ ครั้งนี้ครับไปอยู่บนวงกลม คำว่าอยู่บนวงกลมอะครับ ตรงนี้แท้จริงแล้วเนี่ยก็คืออยู่บนเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นครับแขนทั้งสองของมุมนะครับ ก็จะมาตัดกับวงกลมเหมือนเดิม อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนกันที่แล้วเลย ถ้าเกิดว่าเรามาดูในรูปครับ ตอนนี้เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าจุดยอดมุมของเราคือจุดไหนครับ จุดยอดมุมก็คือจุด D ถูกต้องไหมครับ นะ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นครับ ตรงนี้เนี่ยแขนสองแขนใช่ไหมครับ ก็คือแขนอะไรครับ รังสี ดี บี กับรังสี ดี เอ นะครับ ตรงนี้ก็จะตัดกับวงกลมนะครับ แบบนี้นะ เราจะบอกเขาว่าจากรูปนะครับ รูปนี้เนี่ยเราจะเรียกว่ามุม เอ ดี บี นะครับ อ่า มุม เอ ดี บี ของเราเนี่ยครับ เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับนะครับด้วยส่วนโค้ง เอ บี นั่นเอง อ่า โอเคนะครับ ส่วนโค้ง เอ บี ของเราก็คือส่วนโค้งตรงนี้เนาะ สังเกตไหมครับ ตอนนี้เนี่ยซูนจะพยายามไม่เรียกว่าเป็นส่วนโค้งน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับ เวลาเราเจอคำว่าส่วนโค้ง ส่วนโค้ง ส่วนโค้งนะครับ ถ้าเกิดพูดส่วนโค้งเฉยๆ ก็ให้รู้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ซูนหมายถึงส่วนโค้งน้อยแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับคือคำว่ามุมในครึ่งวงกลมนะครับอ่ะคำนี้เป็นคำสำคัญนะครับคำว่ามุมในครึ่งวงกลมนะครับหมายถึงมุมนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยจุดยอดมุมนะครับอยู่บนวงกลมเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะเห็นไหมครับจุดยอดมุมเนี่ยอยู่บนวงกลมเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ครับแขนทั้งสองของมุมเอาจริงๆมันก็ตัดวงกลมนะครับนะแต่ว่าคำว่าตัดวงกลมนะครับจะมีจุดเฉพาะด้วยก็คือว่าจะไปตัดผ่านจุดปลายครับของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยพอดี หรือก็คือถ้าเกิดว่าเรามาดูในรูปนะครับอันดับแรกก็คือจุดยอดมุมเนี่ยเป็นจุด D เหมือนเดิมนะครับจากนั้นครับแขนของวงแขนของโทษครับแขนของมุมนะครับ ก็จะกลายเป็นรังสี ดี เอ กับรังสี ดี บี นะครับครั้งนี้ครับสังเกตไหมครับว่าตอนนี้รังสีทั้งสองนะครับจะตัดผ่านเส้นเส้นหนึ่งพอดีเลยครับนะก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับอ่าแบบนี้ครับเราจะเรียกว่าเป็นมุมในครึ่งวงกลมนะครับหรือก็คือว่าตอนนะครับถ้าเรามาดูดีๆนะครับเราจะเห็นว่ามุมมุมเนี่ยครับจะอยู่ในครึ่งวงกลมพอดีถูกต้องนะครับโอเคจากรูปครับเราก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้มุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นมุม เอ ดี บี นะครับแบบนี้เนาะซึ่งมุม เอ ดี บี ของเราตัวนี้ครับเราจะเรียกว่า เอ ดี บี นะครับเป็นมุมในครึ่งวงกลมนะและก็รองรับนะครับด้วยส่วนโค้ง เอ บี เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับกับมุมที่เราพูดกันไปสองมุมก่อนหน้านี้อันนี้ก็คือเรื่องราวของมุมนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวครั้งนี้ครับเราจะเริ่มมาพูดทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับมุมในวงกลมของเราแล้วนะครับอันแรกเนี่ยครับก็คือความสัมพันธ์นะครับระหว่างมุมที่จุดศูนย์กลางนะและก็ส่วนโค้งครับที่รองรับมุมนั้นนะครับตอนนี้เราอยู่กันในทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับตรงส่วนนี้อ่าทฤษฎีบทที่หนึ่งอันนี้อันที่หนึ่งนะครับเราบอกว่าในวงกลมนะครับที่เท่ากันทุกประการนะหรือในวงกลมเดียวกันว่าง่ายๆคือเป็นวงกลมสองวงก็ได้นะครับที่เท่ากันทุกประการหรือว่าเป็นวงกลมเดียวกันเลยก็ได้นะครับเราจะได้ครับว่ามุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยครับจะมีขนาดเท่ากันได้ ก็ต่อเมื่อนะครับส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นนะครับยาวเท่ากัน เช่นตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาดูนะครับมุมสองมุมในที่นี้เนี่ยมุมแรกครับอาจจะเรียกว่าเป็นมุม เอาจริงๆคือจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับนะอันนี้ขอเรียกเป็นมุม A แล้วกันนะครับมุม A เล็กตัวนี้กับมุม B เล็กตรงนี้นะครับแบบนี้นะเราจะได้ครับว่ามุม A ของเรากับมุม B ของเราเนี่ยครับจะเท่ากันได้ ก็ต่อเมื่อนะครับ ความยาวเนาะของส่วนโค้ง เอ บี นะครับส่วนโค้ง เอ บี คือส่วนโค้งตรงบริเวณนี้นะครับอ่ะสีแดงใช่ไหมครับตรงนี้ ส่วนโค้ง เอ บี ของเราเนี่ยครับจะมีความยาวนะครับเท่ากันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับกับส่วนโค้งอะไรครับส่วนโค้ง ซี ดี นั่นเองอ่ะดูจากในรูปเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับก็คือตรงนี้ ได้ไหมครับอีกครั้งนะครับอีกครั้งนะตอนนี้ครับมุมเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันได้นะครับเมื่อก็ต่อเมื่อนะครับส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นนะครับมีขนาดเท่ากันด้วยอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือทฤษฎีบทที่หนึ่งของเราโอเคผ่านไปนะครับ ถัดมานะครับอันนี้เป็นทฤษฎีบทที่สองของเราแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับและก็มุมในส่วนโค้งของวงกลมกันบ้าง ตอนนี้ครับเราอยู่กันในทฤษฎีบทที่สองนะครับ เราบอกว่าในวงกลมนะครับที่เท่ากันทุกประการนะครับหรือในวงกลมเดียวกันอีกแล้วนะครับอ่าแบบนี้ทั้งสองแบบนะครับเท่ากันทุกประการก็ได้หรือว่าเป็นวงกลมเดียวกันเลยก็ได้นะครับเราจะได้ว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งเสมอนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ครับทั้งมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของเรานะครับจะต้องรองรับนะครับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเรามาดูในรูปนี้มันดูวุ่นวายถูกไหมครับนะอันดับแรกนะครับให้เราดูมุมที่จุดศูนย์กลางก่อนในที่นี้ของเราคือมุมอะไรครับคือมุม เอ โอ บี นะครับมุมนี้ได้ไหมครับมุม เอ โอ บี ของเราเนี่ยครับมีขนาดเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับขนาดเป็น สอง เอ็กซ์ ซึ่งมุม เอ โอ บี เนี่ยครับจะรองรับนะครับด้วยส่วนโค้ง เอ บี เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเรานะไปลากนะครับเป็นมุม เอ อี บี นะครับเห็นไหมครับรองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี เหมือนกันแต่ว่า A เอ อี บี นะครับเราจะเรียกว่าเป็นมุมในส่วนโค้งนะครับได้ไหมครับตอนนี้ครับมุม เอ อี บี ของเราเนี่ยก็จะมีขนาดแค่ครึ่งเดียวนะครับของมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือมีขนาดเป็นมุม x นั่นเอง ได้ไหมครับแบบนี้มีขนาด x เนาะ x องศาอะไรอย่างนี้ว่าไปนะครับคล้ายๆกันเลยครับถ้าเราไปดูนะครับมุม เอ ดี บี บ้างนะครับ เอ ดี บี ของเราเนี่ยครับก็คือมุมที่มีส่วนโค้งนะครับ เอ บี เนี่ยเป็นส่วนโค้งที่รองรับมุมเหมือนกันถูกไหมครับอ่าก็จะมีขนาดเป็นไงครับแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมเนาะของมุมอะไรครับของมุมที่จุดศูนย์กลางหรือก็พูดได้อย่างนะครับเอาตรงตามทฤษฎีเป๊ะๆเนี่ยเราจะบอกว่า พวกนี้ครับทั้งสามมุมเนี้ครับนะเราเรียกว่าเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะครับที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี ซึ่งตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับก็จะมีขนาดเป็นสองเท่านะของมุมในส่วนโค้งเนี่ยครับเสมอเลยถ้าเกิดว่ามันเนี่ยรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน เราก็บอกนะครับว่าจากรูปนะครับจะได้ว่ามุม เอ โอ บี นะครับจะมีขนาดเป็นสองเท่าเนาะของมุม เอ ซี บี เอ ดี บี และก็ เอ อี บี นะครับแบบนี้นั่นเองหวังว่าตรงนี้เนี่ยจะพอเข้าใจพอเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับตอนนี้เราอยู่กันในทฤษฎีบทที่สามนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างมุมในส่วนโค้งของวงกลมและก็ส่วนโค้งที่รองรับมุมอีกแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเราจะบอกว่าทฤษฎีบทที่สามครับตรงนี้นะครับอ่าบอกว่าในวงกลมนะครับที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกันนะครับอีกแล้วนะส่วนก็จะพูดถึงแบบนี้นะครับเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการนะครับหรือวงกลมเดียวกันไปเลยนะครับเราจะได้คำว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมเนี่ยครับจะมีขนาดเท่ากันได้นะ ก็ต่อเมื่อนะครับส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นนะครับยาวเท่ากัน เช่นตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูมุม เอ อี บี นะครับ เอ ดี บี นะครับแล้วก็ เอ ซี บี นะครับ ทั้งสามมุมตรงนี้ครับจะมีขนาดที่เป็นไงกันครับ มีขนาดที่เท่ากันถ้าเกิดว่าตอนนี้ครับส่วนโค้งที่มารองรับมุมทั้งสามนะครับเป็นส่วนโค้งที่มีความยาวเท่ากันโอเคไหมครับจากรูปนะครับมุมทั้งสามของเราเนี่ยก็จะเป็นมุมที่มีส่วนโค้งรองรับมุมคือส่วนโค้ง เอ บี ถูกต้องไหมนะครับคือส่วนโค้งเดียวกันครับเพราะฉะนั้นความยาวเท่ากันแน่นอนนะครับเราก็เลยได้ว่ามุมทั้งสามนะครับต้องมีขนาดที่เท่ากันด้วยแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตอนนี้เราอยู่กันในทฤษฎีบทที่สี่นะครับชื่อเรื่องว่ามุมในครึ่งวงกลมนะครับสำหรับทฤษฎีบทที่สี่ครับอันนี้ง่ายมากนะครับไม่ยากเลยเราบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมเนี่ยครับจะมีขนาดนะครับเก้าสิบองศานะครับหรือเป็นมุมฉากเสมอเลยนั่นเองเช่นตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราดูในรูปนะครับเราเห็นว่าตอนนี้ครับจุดยอดมุมของเราเนี่ยสมมตินะครับจุดยอดมุมนะครับเราก็คือจุด C แล้วกันเนาะจุด C ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นครับตอนนี้ครับมันจะเกิดเป็นมุมขึ้นมาถูกต้องไหมครับมองเห็นไหมครับนะเราลากแขนของมุมมานะครับตอนนี้แขนมุมเอาจริงๆแล้วเนี่ยแขนของมุมของเรานะครับก็จะเป็นรังสีใช่ไหมแบบนี้เนาะนะครับเป็นรังสี ซี เอ รังสี ซี บี อะไรก็ว่าไปตอนนี้เราวาดนะครับเป็นแค่ส่วนของเส้นตรง ซี เอ ซี บี นะครับอ่ะแบบนี้นะครับจากนั้นครับมุมที่เกิดขึ้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ฮะเราเรียกมุมตัวนี้ว่าเป็นมุมในครึ่งวงกลมครับให้จำไว้เสมอเลยนะครับว่ามุมในครึ่งวงกลมเนี่ยครับจะเป็นมุมฉากนะครับหรือก็คือมีมุมเนี่ยครับขนาดก็คือเก้าสิบองศานะครับเสมอเลยนั่นเองแบบนี้นะครับจากรูปนะครับเราก็จะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามุม เอ ซี บี เนี่ยมีขนาดเก้าสิบองศาแบบนี้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับตอนนี้เราอยู่กันในทฤษฎีบทที่ห้านะครับต้นครับทฤษฎีบทนี้ครับจะพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมนะครับที่ไปแนบอยู่ในวงกลม โดยเนื้อหาในทฤษฎีบทที่ห้าของเราตัวนี้ครับเราจะบอกว่าถ้าเกิดว่ารูปสี่เหลี่ยมใดๆนะครับไปแนบเขาคำว่าแนบคือแนบสนิทเลยนะครับแนบชิดอยู่ในวงกลมเลยนะเราจะได้คำว่าผลบวกของขนาดนะครับของมุมตรงข้ามเนี่ยครับจะรวมกันเนี่ยได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีเป๊ะๆเสมอเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราดูในรูปเนี่ยครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับแบบนี้เราเรียกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับที่แนบในวงกลมโอเคไหมครับก็คือว่าจุดยอดนะครับของสี่เหลี่ยมนะครับทั้งสี่มุมเนาะนะครับมันต้องไปสัมผัสนะครับหรือเขาใช้คำว่าไปอยู่นะไปอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมพอดีเลยนั่นเองนะครับเราจะได้ครับว่าตอนนะครับมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับรวมกันจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเอามาดูกัน อันแรกนะครับก็คือมุม เอ บี ซี นะครับอ่ะถ้าเรามุม เอ บี ซี ครับบวกกับมุม ซี ดี เอ นะครับ เอ บี ซี คือมุมไหนครับ เอ บี ซี คือมุมนี้นะครับได้ไหมครับจากนั้นครับไปบวกกับมุม ซี ดี เอ คือมุมนี้นะครับสองมุมนี้ครับเรียกว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกัน เมื่อรวมกันครับจะมีขนาดของมุมเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือนะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือมุมอะไรครับมุม ดี เอ บี นะครับ ดี เอ บี คือมุมนี้นะครับไปบวกกับมุม บี ซี ดี นะครับก็คือมุมนี้รวมกันนะครับจะมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จำง่ายถูกไหมครับนะสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมนะครับมุมตรงข้ามกันรวมกันนะครับมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเสมอแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่อยากที่จะไปจดนะครับทฤษฎีบทเยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าไม่อยากที่จะวาดรูปประกอบเองนะครับซูก็มีตัวช่วยมาแนะนำนะครับในที่นี้ก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับของซูเองนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับจะรวบรวมนะครับเนื้อหาทั้งหมดเลยนะครับที่มีการพูดไปตามคลิปวิดีโอเบื้องต้นที่ทุกคนได้ดูกันมานะครับก็ต้องบอกกันว่าในเล่มเนี่ยครับนอกจากว่าจะมีทฤษฎีบททุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังมีภาพประกอบนะครับสีสีสวยงามที่เราเนี่ยครับน่าจะไม่สามารถวาดเองได้ด้วยโอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยสามารถกดสั่งได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับโอเคอ่ะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อหาในบทที่สิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในบทที่สิบสามวันนี้เท่านี้สวัสดีครับ